ทิศเหนือของเรานะครับเหนือของเราไม่ใช่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็บนดอยด้วยเพราะว่าตรงนั้นอุณหภูมิก็ติดลบได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับผมก็เลยเพียงแต่บอกว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ย
เกิดหิมะได้
อาจจะเกิดหิมะได้ครับ
มีโอกาส อาจารย์อาจองค์ครับพูดกันเยอะมากเรื่อง 2012 นะครับแล้วก็มีทั้งคนที่บอกว่าโอ้ดูหนังแล้วก็ไปคิดไปตามทฤษฎีของปฏิทินมายาเลยว่ามันหมด
อืม
2012 แล้วจะเกิดอีกมุมหนึ่งคนก็บอกว่ามันแค่หนังอีกอย่างหนึ่งผมเองลองไปหาข้อมูลมาอย่างเงี้ย
อืม
คนที่เขาพูดเรื่อง 2012 ออกมายอมรับเลยเหมือนกันว่าจริงๆปฏิทินมายาเนี่ยเขาคำนวณว่ามันหมดอีก50 ปีไม่ใช่ 2012 คือข้อมูลเบื้องต้นก็ผิดแล้วหมายความว่าจริงๆ
คำนวณผิด ไม่ ปฏิทินมายาไม่ได้ผิดแต่ไอคนไปเอาปฏิทินมาถอดสมการเนี่ยผิด
ใช่จริงๆเขาไม่ได้หมด 2012 เขาหมดตั้ง 2062 อะไรแบบเนี้ย
อ่า
ก็กลายเป็นเรื่องที่สับสนกันไปหมดไม่ทราบเรื่อง 2012 นี่อาจารย์มองว่าเราควรจะมองยังไง
คือผมจะเป็นคนขยันแค่ไหนก็ตามถ้าเผื่อผมเขียนปฏิทินสักวันหนึ่งผมก็ต้องหยุด อันนี้เป็นเรื่องปกติ
เออว่ะ
นะฮะ
จะให้เขาเขียนไปเรื่อยไม่มีหยุดเลย
ไม่ใช่ว่าเราจะเขียนไปเรื่อยๆตลอดกาลได้ยังไง
เออ
นะครับ ก็ขอให้เข้าใจครับว่า โลกของเราไม่พัง
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่วันสิ้นสุดของโลก โลกของเราจะอยู่ต่ออีก 4,500 ล้านปี
อืม
นะฮะจะอยู่ไปเรื่อยๆและ
อย่างน้อยใช่ไหมอาจารย์หรืออาจารย์
ไม่คือเรารู้เลยฮะ
ฮะ
นักวิทยาศาสตร์คำนวณแล้ว
4,000 ครับเพราะอะไรเพราะว่าในอีก 4,500 ล้านปีเนี่ย
ฮะ
ดวงอาทิตย์ของเราจะขยายใหญ่ขึ้น 60 เท่า
ครับ
มันจะร้อนขึ้นมาอย่างกระทันหัน
ครับ
แล้วโลกเราก็โดนเผาไหม้ไปนั่นคือจุดจบของโลกของเรา
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอีก 4,500 ล้านปีที่จะอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะฮะแล้วถึงตอนนั้นก็หวังว่าพวกเราสามัคคีกันรักกันแล้วก็เราก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรแล้วเราก็จากกันไปอย่างดีนะครับไปสู่พระเจ้าไปหานิพพานไปไหนต่อไหนที่เราต้องการจะไป
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้เข้าใจครับว่า โลกของเราเนี่ยปีหน้าไม่มีวันที่จะหมดสิ้นหรือจบสิ้นแต่
อืม
ครับ
ประการใด
อืม
นะครับใช่มันก็ยังคงมีเรื่องของ
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติอะไรต่ออะไรก็คงมีไปเรื่อยๆนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกเราแล้วมันจะไม่มีอะไรที่ ทำให้คนต้องตายไปกันหมดนะครับไม่มีครับ
ก็คืออีกปีหนึ่งแค่นั้นเอง
ขอยืนยันครับครับ
ครับ
ครับอาจารย์วรภัทร์มั้งครับ
ผมมองว่า ผมอาจจะออกไปตายข้างหน้าห้องส่งนี่ก็ได้ คือความตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ก็อยากให้เราทำตัวพร้อมตายก่อนตายอย่างที่อาจารย์พุทธทาสท่านว่านะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปรอ เตรียมตัว 2012 นะปรากฏว่าตายก่อนถึงเวลาเนาะ <laughs> ก็แต่ยังไงก็ตามเหตุการณ์เรื่องพวกนี้ผมอยากให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ถ้ามีโอกาสสอนธรรมะกันได้ก็สอนนะจะศาสนาไหนก็แล้วแต่นะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสไปซะเลย
ครับ
สอนเลยเรื่องทำความดีอะไรเงี้ยผมว่าเป็นช่วงที่ดีมากนะ
คือถ้าลุกขึ้นมาทำดีเนี่ยไม่ว่าจะ
ตายเมื่อไหร่
เพราะกลัวอะไรอย่างน้อยเราได้ทำดีเนี่ยโอเค
ใช่พอตายไปก็เขาก็ถามว่าทำอะไรมา
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ครับกลัว2012มากแต่สงกรานต์กินเหล้าแล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์เลย
นั่นน่ะดิ
ไปซะก่อนแล้ว
ไม่ต้องถึงเลยไปแล้ว
ไปก่อนแล้ว
อาจารย์ครับในมุมมองของอาจารย์อาจารย์คิดว่าเราจะเตรียมตัวเตรียมใจอะไรที่จะพบกับสิ่งที่กำลังจะมา
คือเนื่องจากว่ามนุษย์เรามัวแต่ทะเลาะกัน ประเทศที่เจริญแล้วเขาก็บอกเรื่องอะไรจะให้เขาลด ความเจริญของเขาประเทศที่กำลังพัฒนาเขาบอก จะให้เขาหยุดได้ยังไง
ฉันยังตามเธอไม่ทันเลย
เขายังตามไม่ทันก็ต้องตามให้ทันก่อนแล้วค่อยหยุดนะฮะ
ต่างเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
มันก็เลยตกลงอะไรกันไม่ได้เมื่อตกลงอะไรกันไม่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
พวกเราก็จะต้องช่วยกันทำเท่าที่เราทำได้แต่ละคนแต่ละคนนะฮะช่วยกันลดภาวะโลกร้อน ประหยัดพลังงานนะฮะขี่จักรยานกันมากๆนะฮะในกรุงเทพพยายามใช้ รถ BTS หรือใช้รถเมล์
ใช้รถสาธารณะให้มากที่สุด
รถสาธารณะไม่ใช่เอารถส่วนตัวออกมาวิ่งกันเยอะแยะแล้วรถก็ติดทำให้เสียพลังงานไปเปล่าๆเราต้องประหยัดพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงตั้งโรงเรียนขึ้นมานะผมก็ใช้พลังงานทดแทน หลายชนิดทีเดียวแล้วก็จะให้ ลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ติดลบภายในโรงเรียนหมายถึงว่า
จะได้ไปเฉลี่ยช่วยคนข้างนอก
ต้องช่วยคนข้างนอกและเป็นตัวอย่างให้คนอื่นดูด้วย
ครับ
ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ลืมเรื่องธรรมะผมสอนเด็กของผมเนี่ยให้มีเมตตาช่วยเหลือคนอื่นมีจิตสาธารณะช่วยเหลือทุกคนเพราะคนที่มีเมตตาเท่านั้นแหละครับที่จะคิดถึงส่วนรวมจริงๆนอกนั้นเขาคิดถึงตัวเองอย่างเดียวนะครับนั้นเราต้องทำทั้งด้านธรรมะด้วยแล้วก็ช่วยกันลดภาวะโลกร้อนครับ
อย่าไปรออะไร
อย่าไปมัวแต่รอครับทุกคนต้องทำ
แต่ละคนต้องทำ ครับ ผอ.ฮะเตรียมตัวเตรียมใจยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ฮะ
สิ่งสำคัญที่สิ่งหนึ่งคือขณะนี้ ควรต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ
ว่าตนเองเนี่ย ควรอยู่กับธรรมชาติอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ พูดง่ายๆในบริเวณบ้านของตนเองที่อยู่ที่อาศัยของตนเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือเปล่า และในบริเวณนั้นเป็นมีภัยธรรมชาติอะไรบ้างควรเรียนรู้กับภัยธรรมชาติที่อยู่ในบริเวณบ้านของตัวเอง
ซึ่งมันมีหลายแบบใช่ไหมฮะแตกต่างกันแต่ละภูมิประเทศ
ถูกต้องฮะ แล้วก็หาวิธีป้องกัน
ฮะ
สำคัญที่สุดคือก่อนเกิดภัยเนี่ยควรมีความพร้อมทุกอย่างในเรื่องของ
เช่นยังไงบ้าง
อุปกรณ์ยังชีพชุดยังชีพข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อย3อยู่ได้ 3วันน้ำ2ลิตรน้ำหรือวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ใช้ถ่าน
3
อันนี้คือเป็นเรื่องของแต่ละบ้านที่ควรจะต้องมี
ไฟฉาย ครับเทียนไขไฟแช็ก อุปกรณ์ยารักษาโรคเอกสารสำคัญที่จะแสดงตนตรงนี้น่าจะเก็บรวบรวมไว้ในที่สำคัญที่ตัวเองหยิบฉวยได้ในโอกาสที่เกิดภัยพิบัติธรรมชาติ
อันนี้หมายถึงทุกบ้านในประเทศไทยหรือว่าเฉพาะบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
บ้าน
ทุกบ้านควรมี
บ้านผมอยู่นนทบุรีก็ต้องมี
เพราะไม่รู้มันจะเกิดอะไรเมื่อไหร่และควรเรียนรู้ว่าภัยธรรมชาติใดอยู่ในฐานะควรเตรียมตัวอย่างไร
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือควรมี
อ๋อเรียนรู้ว่าเช่นนนทบุรีมีโอกาสเกิดอะไรได้บ้างเช่นน้ำท่วม
ถูกต้องครับ
จะไปทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับสำคัญที่สุดคือแผนภูมิ
ครับ
หรือจุดปลอดภัยว่าตรงไหนเป็นจุดภัยที่ควรจะเคลื่อนย้ายตัวไปอยู่ตรงนั้น
มีอะไรเกิดขึ้นให้หนีไปตรงไหน
ครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยครับ
เคยนัดแนะครอบครัวไหมครับว่าเกิดภัยแล้วจะไปเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่
แล้วแต่ถ้าพ่อลอยไปทางนี้ลูกก็พยายามลอย
ไม่เคยฮะ
ครับ
ให้มันมาทางเดียวกับพ่อแม่เขาลอยไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย
คือ นี่เป็นข้อ
ผมเตรียมเด็กในโรงเรียนผมหมดเลยนะ
ครับ
ฮะฮะ
ฮะ
มีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นขึ้นภูเขาไปก่อน
ครับ
มีแผนนัดแนะเลยเหรอ
มีแผนโอ้แล้วเราฝึกด้วย
นี่เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ต้องมีก่อนเกิดภัยปฏิบัติตัวยังไง
ฮะ
ขณะเกิดภัยปฏิบัติตัวอย่างไรและอยู่ในฐานะไหน
อ่า ฮะ
หลังเกิดภัยปฏิบัติตัวอย่างไรคือเรา เอามาเป็นบทเรียนแล้วมาฝึกซ้อมอย่างที่อาจารย์ว่า
ฮะ
แล้วก็มาใช้เป็นแผนในการปฏิบัติแล้วมีสัญลักษณ์ในการแจ้งเตือนกัน
ฮะฮะ
ตีเกาะเคาะกองป่านกหวีดสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้กันในหมู่บ้านในพื้นฐานของชุมชนว่าอะไรเป็นสัญลักษณ์การแจ้งเตือน
เช่นเป่านกหวีดแปลว่าน้ำท่วม
ถูกต้องฮะ
แผ่นดินไหวให้ใช้ตีระฆังอะไรอย่างนี้
หรืออะไรก็ตาม เป็นการที่เราต้องสื่อสารความรู้กันให้ได้ในหมู่บ้านของตนเองจริงๆแล้วตรงนี้พื้นฐานทางราชการมีแนวทางในการดำเนินการอยู่
นี่อยากให้เป็น
ซึ่งมันต้องใช้เวลาตรงนี้ต้องช่วยกัน
ครับ แต่ระบบโรงเรียนก็ดีฮะแต่ทุกวันนี้เป็นหลักสูตรหรือยังอาจารย์
เป็นแล้วครับในภาคใต้เองมีหลักสูตรการสอนของการเกิดซึนามิในโรงเรียนจริงๆต้องมีทุกพื้นที่ครับเพราะว่าภัยแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
อาทิเช่นแผ่นดินไหวนะครับ
ครับ
เราขณะนี้เราอยู่ในตรงนี้ เราอยู่ในอาคารที่นี้เราอยู่ทำไง
ตอนนี้ฮะอัดรายการ
เราก็ต้องมุดโต๊ะใช่ไหมครับออกไปข้างนอกก็ไม่ทัน
ครับ
ถ้าอยู่ในอาคารสูงก็เช่นกันเราควรหาที่แข็งแรงและหลบถ้าอยู่อาคารเตี้ยๆเราก็วิ่งไปที่โลกแจ้ง
เดี๋ยวที่ผ่านมาเขายังใช้วิ่งกันลงมาอยู่เลยนะ
วิ่งนั่นคือก็จะอุบัติเหตุจากการชนกันวิ่งกันเพราะไม่รู้ไปตรงไหนวิธีการปฏิบัติแตกต่างกันคนละที่ต้องเรียนรู้ครับ
เรียนรู้ขอความรู้ได้ที่ไหนครับสมมุติผมเป็นโรงเรียนผมเป็นหมู่บ้านผมเป็นอบตผมเป็นอะไรหาความ
ครับ ฮะ
คือตรงนี้ขออนุญาตว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานขณะนี้ดำเนินการตรงนี้อยู่ต้องเข้าไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
รู้ได้ ติดต่อที่ไหนฮะเขาติดต่อได้ที่ไหน
ก็ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นของศูนย์เตือนภัยแห่งชาติเองของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมทรัพยากรธรณีทุกหน่วยงานฮะเราไปให้ความรู้เรื่องนี้โดยเราจะทำเป็นทีมเข้าไป
เจ้าของตึกหรือว่าดูแลคนกลุ่มมากๆอยู่เงี้ยอยากจะซ้อมภัยพิบัติเรื่องแผ่นดินไหวเงี้ยติดต่อผอ.
ยินดีครับเรายินดีเลยครับ ขณะนี้เราเองเราก็ได้ไปให้บรรยายในพื้นที่ตึกใหญ่ๆในกรุงเทพมาพอสมควรครับทำความเข้าใจกันความรู้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับติดต่อไปได้ที่เบอร์
ให้ความรู้ได้ไหมฮะ
11114 ตัวได้ครับ
เบอร์ของรัฐบาล
ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาโยงไปหาได้เอง
ครับทุกเรื่องครับตอนนี้จะทำเป็นระบบเดียวกันหมดเพื่อให้พี่น้องประชาชนสะดวก
นะฮะอ๋อ
ไม่ต้องจำเบอร์เยอะ
ครับคือถ้าเรายังไงปลูกฝังให้ทุกคนเห็นความปลอดภัยครับ เห็นความปลอดภัยในชีวิต ของตนเองความปลอดภัยว่าเราบ้านเราหมวกกันน็อกยังไม่ใส่กันเลยครับ อย่างที่อาจารย์บอกเรามีปัญหาในเรื่องอื่นเยอะ
ครับ
มากกว่าตรงนี้เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องอะไรมากกว่าสิ่งนี้เองอย่าไปวิตกกังวลครับ หันมาให้ความเข้าใจและสนใจกับ ภัยพิบัติธรรมชาติแล้วเรียนรู้ก็อยู่กับมัน เราไปทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็ย้อนกลับมาเอาคืนมาทำร้ายเราตรงนี้ครับ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์วรภัทร์ว่าเมื่อระบบจิตใจล้มเหลวเนี่ยดูกรณีของญี่ปุ่นกับกรณีภาคใต้ของเราเนี่ยผมไปภาคใต้ตรงที่น้ำท่วมหลายคนออกมาได้นะแต่ต้องไม่ออก
อือฮึ
เพราะถ้าออกไปบ้านจะโดนขโมยของ
อืม
ก็ต้องไปนั่งอยู่กลางน้ำอยู่นั้นเพื่อเฝ้าของในบ้าน
อือหือ
แล้วคิดดูกลายเป็นว่าเราซ้ำเติมกันเองด้วยการขโมยของกันเอง ทั้งที่ ไอ้ธรรมชาติก็ลงโทษอยู่แล้วอะไรเงี้ย
นี่เป็นปัจจัยหลักเลยครับบ้านเราเนี่ยนะครับต้องหันมาให้ความสำคัญตรงนี้ครับ
คือเห็นใจคนชาวบ้านว่าจะออกไปก็กลัวของในบ้านหายเลยไม่รู้จะทำไง
ก็เลยทำให้เสียชีวิต ก็เลยทำให้ตัวเองต้องรออยู่แล้วก็ภัยธรรมชาติก็มาเอาชีวิตไปเพราะห่วงทรัพย์สินครับ
ก็ทรมานทรกรรม มาซ้ำอีกที ฮะ ผมเชื่อว่ามีความรู้สึกนี่เป็นเรื่องสำคัญแล้วหลายคนกำลังรู้สึกไม่สบายใจกำลังจะคิดจะเปลี่ยนวิถีชีวิตว่าเฮ้ยทำไงให้ฉันรอดคนอื่นเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวฉันจะไป ตุนอาหารสร้างบ้านที่อื่นหรืออะไรก็ตามแต่ อาจารย์วรภัทร์มีคำแนะนำกับวิธีคิดกับกรณีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร
มันคิดได้อย่างนี้นะ สมมุติว่ามีสงครามใหญ่ในโลกนี้ คนไทยยัง มีที่ปลูกผักเยอะแยะ แต่ก็ออกไปซื้อรถสองแถวที่เอามะเขือมาขายทั้งที่หลังบ้านปลูกมะเขือได้ ผมถือว่าเป็นความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศชาตินะฮะ
ครับ
เรามีโลกใบเดียว นี่คือบ้านของเรา เราอยู่บ้านหลังเดียวกัน แล้วเรามาทะเลาะกันทำไม
เดี๋ยวกลับมาฟังบทสรุปของการรับมือมหันตภัยกันต่อ ช่วงนี้ชมเจาะใจปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมโดยเฟแกรนซ์กรุ๊ป
เจาะใจปลูกจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมโดยเฟเกลนกรุ๊ป ขอบคุณครับพี่ยังอยู่กับผมแล้วก็คุณเจมส์นะครับกับเรื่องราวของวิถีชีวิตแห่งผู้สร้างครับ วิธีในการจัดการเกี่ยวกับของเสียเนี่ยคุณเจมส์มีแนวความคิดยังไงครับ
ผมคิดว่าอันแรกเลยเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแนวความคิดเรา เพราะว่าของเสียหรือขยะบางอย่างนั้น มันอาจจะไม่ใช่ของเสียก็ได้ มันอาจจะเป็นทรัพยากรที่เรานำกลับมาใช้ได้ ถ้าสมมติว่าใต้ต้นไม้เนี่ยใบไม้มันหล่นลงไป เราก็จะมองว่านั่นคือขยะ จริง ๆ แล้วเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นปุ๋ย เพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงต้นไม้ต่อไป อย่างมหานครเซี่ยงไฮ้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสามารถนำขยะที่ประชาชนทิ้งไปทุกวันเนี่ยนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า มันอยู่ที่แนวความคิดจริง ๆ ครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการ การจัดการเกี่ยวกับของเสีย เราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ยกตัวอย่างกับโครงการที่เราทำ Living Prototype เนี่ยนะครับ อย่างน้ำ ที่เราใช้ในครัวเรือนนะครับ ซึ่งเราสามารถรีไซเคิลน้ำเนี่ยกลับมาใช้ในส่วนกลางได้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเราต้องเปลี่ยนแนวความคิดเท่านั้นเอง พลังตัวนี้มันจะ ยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันที
ร่วมก้าวสู่อนาคตสู่วิถีแห่งผู้สร้าง Circle Living Prototype.
สนับสนุนโดยปัญหาผมร่วง นึกถึงแชมพูสมุนไพร ดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าและแฮร์โทนิก เครื่องปรับอากาศมีเดีย เย็นเร็ว เย็นจัดตัดไว ประหยัดไฟมากกว่าที่คุณคิด Double A Color Print เพื่องานปริ้นสี งานดีคุณก็ดูดี วิทยาลัยราชพฤกษ์สถาบันอุดมศึกษายุคใหม่ ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นไม่กลัวแดด จากธรรมชาติเพื่อทารก เบบี้ไมล์ เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊ก ต้องสีดูลักซ์อินสปาย
อาจารย์วรภัทร์มีคำแนะนำกับวิธีคิดกับกรณีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร
มันคิดได้อย่างนี้นะ เราคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ลำบากแล้วตอนนี้ต้องอย่างผอ.ว่ายอมรับสภาพวางแผนยุทธศาสตร์ให้ความรู้เรื่องพวกนี้มากๆแล้วก็โรงเรียนไม่พอแล้วตรงนี้ต้องวัดด้วย วัดไม่พออนามัยด้วย นะครับต้องช่วยกันนะยิ่งอย่างกรุงเทพเมืองใหญ่เนี่ยผมยังมองไม่ออกเลยว่าชาวสุขุมวิทจะไปรวมตัวกันตรงไหน
ถ้ามันท่วมปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
ยังมองไม่ออกเลย ชาวสีลมจะไปรวมตัวพี่น้องจะตามล่ากันได้ยังไง ใช่ไหมฮะ หรือเมืองใหญ่ๆขอนแก่นอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ลำบากเหมือนกันนะแต่อย่างไรก็ตามอยากให้เอาเรื่องนี้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเอาเรื่องนี้มานั่งสอนเรื่องความรู้กัน
ครับ
เรามีแต่ความรู้ที่ใช้สอบเอนทรานซ์อ่ะ <laughs> ไอความรู้รอบตัวเราเลยเนี่ยปลูกผักปลูกพริกเลยยังไม่รู้จักกันเลย เพราะฉะนั้นผมจะเสริมเรื่องที่2ก็คือนอกจากรู้เรื่องวิธีหลบภัยธรรมชาติแล้วที่1นะฮะ2ผมอยากจะสอนให้พวกเราทำตามพระราชดำริก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง สมมุติว่ามีสงครามใหญ่ในโลกนี้
ครับ
สมมุติว่ามี น้ำมันไฟฟ้าเข้ามาไม่ได้รบกันในเขตอ่าวทั้งหมดเลยนะ คนไทยยัง มีที่ปลูกผักเยอะแยะ แต่ก็ออกไปซื้อรถสองแถวที่เอามะเขือมาขายทั้งที่หลังบ้านปลูกมะเขือได้ ผมถือว่าเป็นความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศชาตินะฮะ
อืม อืม
ที่ออกไปซื้อมะเขือทั้งที่สามารถปลูกได้หลังบ้านเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มทีนี้ในหลายๆที่ในประเทศไทยในเมืองใหญ่นะอย่างกทมเองเขาก็เริ่มปลูกผักบนหลังคา
อืม
อย่างพวกผมก็พยายามสอนลูกศิษย์ให้ปลูกผักใน ระเบียงบ้าน
ระเบียงคอนโด
ผมเริ่มฝึกแล้วนะตอนนี้ เริ่มพา